ພໍດີມື້ນີ້เจอพายุเข้าเนาะ <coughs> ก็ระบบโซล่าร์เรายังทำงานได้ปกติ หรือว่าเป็น มื้อนี้จะเป็นมื้อที่ว่าคุ้มค่าที่สุดเนาะสำหรับคนที่ว่าใช้โซล่าร์อยู่ ก็คือ ตอนนี้น่าจะเบิดเมืองนี่ก็สิบ่มีโซล่าไฟใช้แล้วเนาะ แต่ว่าอยู่ร้านเราก็ยังมีไฟปกติเนาะ ทุกดอกทุก แต่ว่ายังทำงานปกติ สิ่งสำคัญก็คือตัวบ่กล้าออกไปถ่ายอยู่นอกเนาะ เพราะว่าฟ้าก็แมบเลื่อมอยู่ แต่ก็สิพยายามถ่ายให้มันมีข้อมูลไว้ให้กับลูกค้าเนาะ เพื่อการตัดสินใจตัวนี้ คืออ่างปลาคาร์ฟเนาะ ในกรณีแบบนี้ถ้าไฟดับດົນໆ อาจจะมีผลกับปลาเราเนาะ ฉะนั้นตัวโซล่าระบบที่ว่าเป็นไฮบริดที่ว่ามีแบตเตอรี่ backup เนาะ มันก็จะสามารถตอบโจทย์ได้ ก็ถ้าว่าไฟดับດົນอาจจะเฮ็ดให้ปลาเราขาดออกซิเจนเนาะ แล้วก็อาจจะถึงกับว่าตายได้เนาะ ฉะนั้นก็โอเคเนาะ ยังถือว่าบ้านเรายังมีไฟฟ้าใช้ปกติเนาะ มาเบิ่งดอกไฟทุกดอกที่มีอยู่นี่เนาะ ก็คือเปิดได้ทุกสุดเลยเนาะ เบื้องหลังบ้านก็บ่ต่างหยังกับมื้อมีไฟฟ้า เพราะว่าทางไฟทั้งหมดอยู่ข้างนอกบ้านเราเนาะ ก็คือจะเป็นระบบโซล่าร์เบิด รวมทั้งในบ้านเนาะ ตอนนี้ก็มีไฟฟ้าใช้อยู่ โอเค ฉะนั้นก็ต้องขอจบก่อนเนาะ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะรีวิวใหม่ เพราะมื้อนี้รู้สึกว่าแดดเหมือนแดดเนาะ ฟ้าฮ้องหลาย ผู้ถ่ายก็เริ่มใจบ่ดีเนาะ โอเค.